สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะฮะ นะฮะใครที่ตามหานะฮะตัว Eco Car ประหยัดประหยัดนะฮะเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะฮะตัวนี้คือเจ้าตัวนะฮะ Mitsubishi Attrage นะฮะ หนึ่งจุดสอง Glx นะฮะปี สองพันสิบเก้า ปีใหม่ๆเลยนะฮะอ่าสองพันสิบเก้า ไปเลยนะฮะ นี่เลยสภาพสวยๆนะครับเป็นสีดำนะฮะ มีไฟตัดหมอกนะฮะแล้วก็ไฟ daytime running light มาฮะ นี่ไฟหน้าใสๆแบบนี้เลยนะครับ สีดำเดิมๆบางๆนะครับตัวนี้นะฮะบอดี้ไม่มีชนหนักแน่นอนนะฮะ การันตีนะฮะ อาจจะมีรอยนะฮะ นี่แผลสดตรงนี้ครับ อ่ามอไซค์นะครับมาเฉียวนะครับแต่ว่าโครงสร้างสวยนะเดิมๆนะเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับตัวนี้นะครับมีล้อมาแบบนี้นะฮะเจ้าของเดิมอัปเกรดล้อมาให้สวยๆนะฮะ ยางดันลอปนะฮะ อ่า ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสองนะฮะพร้อมใช้งานนะครับ ภาษีนะฮะเดี๋ยวต่อให้นะครับเสร็จสับนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะขายแบบจัดไฟแนนซ์นะฮะออกรถศูนย์บาทให้นะครับนี่เลย นะครับบอดี้สวยๆไม่มีชนหนักนะสีเงาเงาฉ่ำๆนะฮะโลโก้ Attrage นะฮะเนี่ยครับ นี่ไฟท้ายนะครับไม่มีรอยแตกลายงานนะฮะสภาพใหม่กริบเลยนะฮะ รถไม่เคยติดแก๊สนะฮะหลุมยางอะไรสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เป็น กุญแจบิดสตาร์ทตัวนี้ไมล์น้อยมากๆนะฮะ เรามาดูภายในกันนะครับ อ่า ไมล์ของเขานะฮะอยู่ที่นะครับ นี่เลยไม่ถึงแสนนะฮะ แปดหมื่นเก้าพัน กิโลนะฮะ อ่า แปดหมื่นเก้าพัน กิโลนะฮะมาพร้อมกับเจ้าตัวพวงมาลัย multifunction นะฮะ อ่าแล้วก็นะฮะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะฮะ กระจกประตูนะฮะเป็นแบบไฟฟ้านะฮะฝั่งคนขับเป็นออโต้นะครับมีระบบ central lock อะไรเรียบร้อยจากโรงงานนะฮะเบาะเป็นเบาะผ้านะครับภายในไม่โทรมนะฮะ เงาเงาดำๆเลยนะฮะ นี่อันนี้จอมาจากโรงงานนะฮะแอร์เย็นฉ่ำๆช่วงล่างนิ่มๆเลยนะฮะ เกียร์ออโต้เข้า smooth ไม่มีสะดุดนะครับ สภาพสวยๆเลยนะฮะฟิล์มติด สาม เอ็ม มาให้เรียบร้อยนะฮะเครื่องนิ่งๆเกียร์ วิ่งสบายเลยนะฮะโครงสร้างสวยนะคันนี้นะ นี่ดูครับภายใน ห้องโดยสารนะครับ นะครับ สีเป็นโทนภายในดำนะฮะ นะครับ เบื้องต้นนะฮะเรามาดูนะฮะตัวนี้นะฮะผมจัดฟรีดาวให้แน่นอนนะฮะ คันนี้นะฮะ Mitsubishi นะฮะ Attrage นะฮะปี สองพันสิบเก้า นะฮะ หนึ่งจุดสอง Glx นะฮะ ขออนุญาตเสนอขายราคานะฮะอยู่ที่นะฮะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะฮะคันนี้ออกรถศูนย์บาทนะครับอ่าออกรถศูนย์บาทนะครับ ใครสนใจอยากได้นะฮะใครอยากจัดไฟแนนซ์แบบเหลือเงินกลับก็ได้นะฮะคันนี้จัดได้เหลือกลับได้ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะฮะพี่จัดไฟแนนซ์เสร็จปุ๊บผม จ่ายให้ก่อนเลย ห้าหมื่น บาทนะฮะวันรับรถนะฮะเอาเงินสดไปนะฮะไปลงทุนไปใช้ไป นะครับ ดูแลครอบครัวได้นะฮะตัวนี้นะถ้าจะจัดเหลือนะครับใครสนใจก็ทักหลังไมค์มาได้เลยนะครับ นี่สวยครับ ประหยัดด้วยนะฮะคันนี้นะครับ บอดี้เดิม โอเคแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ